สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาดูความแดงของชบาเมเปิ้ลของเรานะคะ ต้นสูงแล้ว ต้นนี้จะไม่ค่อยโดนแดดตอนเช้านะคะ สีแดงก็จะออกเป็นนี่ค่ะ แดงแบบเข้มๆนะคะ สีแดงเข้มๆแบบแดงเบอร์กันดี้อะไรแบบนั้นนะคะ ก็สีจะเข้มกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดใบมาให้ดู นี่นะคะ ส่วนอันนี้จะโดนแดดตอนเช้าด้วย อยู่ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะโดนแดดเยอะกว่านิดนึง เพราะตรงนั้นจะมีหลังคาของข้างๆบ้านนะคะ แต่อันเนี้ย ก็จะโดนแดด เยอะหน่อย เขาก็จะแดงไม่เหมือนกันค่ะ นี่เราจะออกแดงแบบ แดงยังไงอะแดง แดง แดงแจ๋นะคะ แดงแบบเป็นปุ่ม YouTube อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็ส่วนอันนี้ก็จะแดงแบบเข้มๆแบบนี้นะคะ นี่ความแตกต่าง หรือว่าเพราะอันเนี้ยเป็นใบเพิ่งออกด้วยก็ไม่รู้นะคะ แต่ทั้งต้นเนี่ยก็จะแดงแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ความแตกต่าง แดงแบบนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็ จะแดงเข้มแบบนี้ทั้งต้นเลยค่ะ นี่